ธนาคารคุมประพฤติจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ยินดีราชการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ในวาระมีคนที่มีท่านนะครับ
ต้องกราบเรียนว่าสายอัยการสายผู้พิพากษาเนี่ยผมไม่ต้องเช็คเลยยินดีอย่างที่ก็ย้ายไปชนเยอะนะซึ่งสายปกครองเขาในอำเภอหลายคนก็คาดหวังเหมือนท่านนะ
ค่ะต่อไปเป็นระเบียบวาระที่2นะคะเรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แก้ไขรายงานการประชุมก็ขอให้แจ้งฝ่ายเลขาทราบทั้งนี้ก็ขอจันทบุรีประจำเดือนมีนาคม 2566 ค่ะขอเรียน
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดได้สรุปเป็น VTR นะคะจำนวนข่าวทั้งสิ้น 25 ข่าวความยาว 8 นาทีคุณรับชมค่ะ
ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราช
นโยบายด้านการส่งออกผลไม้ของจังหวัดจันทบุรี 3 มีนาคม ที่ห้องประชุมบริษัทบูรพาคอนกรีตแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัด
ในการล้างนะคะเราก็ว่าเราล้างดีแต่ว่าบางทีมันจะมีตกค้างจะนิดเดียวรู้สึกนิดนึงนะคะโอเคไหม ในแหนมเนืองบางสาวๆค่ะที่ชอบทาน
อะไรนะคะ เบกกิ้งโซดา
ท่านเพิ่งเดินขึ้นมาครับ
ที่เป็นเพสโตไอ้ Google Play อันนี้ค่ะ
จะดูนะจอ
สวัสดีครับ
ผม